แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ สิ่งที่กำหนดให้ XL เป็นส่วนของเส้นตรง สิ่งที่ต้องสร้าง ขั้นตอนที่ 1 ใช้จุด X เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนพอประมาณ ให้เกินกว่าครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง XL เขียนส่วนโค้งตัดส่วนบนและส่วนล่างของ XL ขั้นตอนที่ 2 ใช้ Y เป็นจุดศูนย์กลาง กางรัศมีวงเวียนเท่าเดิม ทำเช่นเดียวกันกับข้อ 1 ขั้นตอนที่ 3 กำหนดให้ A และ B เป็นจุดตัดทั้งสอง ขั้นตอนที่ 4 ลากส่วนของเส้นตรง AB ตัดส่วนของเส้นตรง XL ที่จุด O ดังนั้นจะแบ่งส่วนของเส้นตรง XL ออกเป็นสองส่วนที่เท่ากันคือ ส่วนของเส้นตรง XO เท่ากับส่วนของเส้นตรง OY ค่ะ